ຈະອໍມີລຽມເຊງໃນຂໍ້ກໍາໃນມັນມາແມ່ນກັນດັ່ງມຸ하ເມັດສາລາເຕເຕໃນຄໍລຽນແຮງປີໃນຈຸມລິບາປູລົງເຫຼี่ยนເຄຂຽງເຍົເກົ້າໂຕມຸມສາກໍສກເລຖຶງເກົາລູກແຫຼະງປັນສິດນສ້ງຖຶງ3ລກ ตั้งแต่มุฮัมมัดซาลาเข้ามาอยู่จําจุมลิบปูปี2017ต่อถึงยามต่อเร็วเขาตึกนี่ว่าเขานั่นเป็นคนก่อนลองอย่ตาจุมลิบปูแลเป็นคนก่อนจุมลิบปูด็กขาดอําไรก็นหนึ่งก็กะเลขหมไม้มูซาลาและตังจุมลิบปูนั่นเกิดจกันตถึง2023โกยสังเจว่าตังสงภัยอําตกลง1ลิหมไม้มาจํากันหลายปอนะจึงเขาเนแฮง อีอันเตม,มาในบริเวนอีเลนสุดปุนตะมุฮัมมัดสลก็กจังเป็นไรจอมเลยลองได้เซมีข่าวหลายๆตีออกมาว่ามางตีกอลัดว่าสลานั่นใครอยู่จอมลีบอาบูแทงอยู่ก้อยกะว่าเขาคลายกาแหงหนึ่งวงเจ็ดวันหลหาแสนปองวันไหนเนื้อเขายา้ำโตเร็วมหฮัมมัดสละนั่นได้หับกาแหงหนึ่งวงเจ็ดวันไหลสองแสนปองพอเดทามบริษัทจุลีบอบูเขาว,ว่าอันมุฮัมมัดสละขลัย ึ่งวงเจ็ดวันหลังหาเชียนปองอันว่นานั้นจังมันเตกึ่งเธือกห,าห้าในหลายๆก็กตื้นเตะกับออกเสียงเร็วกันว่ากึ่งเธือกอ,อยู่กบนั้นวันเมื่อไหร่มาเม่ยสลานั้นจองเจ้ก้นก็อ,อันลำลองลองอยากบุญดาจุมดิป,ปัู้พูเต้หนในคาเดียวลักเสียงห่าเม่ยสลาคำพองเสือเอามาบอกลาในพี่น้อง,องเขากว่าเขาตั้งแต่ค่เข้ามาจุมดิปัพูปีสองยี 27, ่สิบเจ็ดหมาเม่ยสลาลงเรียนปันจุมดิบะพูตั้งเสียง สองปากไบ12ใบเสร็สร้างโก้ลถึงปากไบ34โกบองปันเอชิตให้บนสร้างถึง5กลและยังมีลักเจียงทางว่าม,วามัวเมสลานั้นสร้างโก้ัรจุมยีปัปปูที่เอุดหนึ่งพิลยัยสาวโกอุปีปีกับนั้นลักียงเจ่นนบอกลาดในว่าม,วามัวเมสลาเป็นคนก่อนเลยมานังกัดแขนขึ้นจันกัมพาแลเขาเป็นคนก่อนลองอยากบูนดาจุมปีปปูมาอยู่ดาเส เปียนคาวเต้จากเข้ามาจุ๊มลิเวอร์พูนปีนั้นก้ยเขาลงเล่นตั้งเสียง54%สร้างโกเลยถึง44ลูกแลปองปันเอลซีนสร้างถึง16ลูกกัันอันเมาารกาแงนวง7วันเลยหาญแสนอันวันั้นใครปันก็ถูกลีปันอยู่เขาเป็นตะแปกคนก่อนลองอยากบุญดาจุมิอูมาอยู่ทะเสก้ยกาปันเพราะว่าคนเล่นหมอนางอันวันนั้นลาขาดอแลตเปนหื วันเมื่อหนานวันนั้นเขาข้าอําไปจังลดัดหมู่หาเม่ซาลาตเตมุดลีคมาม้จำจุมดีบาปูเสหาบเอาโคเอาของขครออกจุมดีบาปูห้าอํานั้นเต็มสุลีคมามอยู่จุมดีบาปูทางานนนั้นเขาข้าเปิดเต้จ้ำกันในนั้นก็เป็นลองตัางเตียนค้า,า,า่าผักบนหนึ่งพี่น้องขอในวันเมื่อหน่สองวันแรกเจอแคนต่ออย่าลืมนึกไลน์นึกแชร์และนึกซับสไครป์บัญชียูทูบได้สปอร์ตเจนเนยอย่านําสีกําขามาส่งข้า